โอเคเอา สวัสดีค่ะ ก้อยอัญชลีอานางหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ทินตี้ทินทิชาหมายเลขยี่สิบค่ะ
ยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากประกาศผลสามสิบสี่คนแล้ว
รู้สึกโล่งรู้สึกตื่นเต้นหายไปหมดเลยค่ะ
โล่ง เออ
แต่ของเรารู้สึกเราประกาศแล้วเราเป็น fast track แล้วรู้สึกเบาใจไหมรู้ยังไงตอนที่ประกาศแล้ว
รู้สึกเบาใจขึ้นกว่าเดิมมากๆ ใช่
อ่ะแต่ของเราเราเป็นยังไงบ้าง
หนูดีใจมากค่ะ ดีใจมันมันเป็นเขามันเป็นความฝันนะเราเราอยากอยู่ในหมู่คนสวยๆงามๆแล้วก็ ดีใจค่ะที่ที่ได้เข้าก็ ดีใจมากค่ะ
รู้สึกไหมว่าการที่เราเป็น Drag Race มามันเป็นความกดดันในการเข้าประกวดเวทีนี้
ใช่ค่ะ มีความกดดันมากเอ่อแต่ว่าหนูก็จะทำให้ดีที่สุด นะคะแบบเอ่อหนูว่ามันคนละแบบกันมันมันมีการเป็น
อ่า
drag race เนี่ยมีเอ่อมันคือศิลปะ มันคือ entertainment มันคือ outer แต่ว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันคือจะต้องเป็น mindset และจะต้องจะต้องแสดงความคิดเห็นจะต้องเป็น real you
อ่ะแล้วตอนสุดท้ายฝากขอกำลังใจแล้วฝากช่องทางการติดตามนิดหนึ่งค่ะ
ยังไงก็เป็นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอขอเอ่อเดี๋ยว วัน เอ่อขอ วัน วัน final นี้นะคะ วัน prelim final นี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทินตี้แล้วก็พี่ก้อยค่ะ
ให้เราสองคนฝาก ไอ จี หรือว่าช่องทางการติดตาม
ไอ จี นะคะ Angele Anang ค่ะ
ไอ จี T I N T T Y N T underscore ค่ะ
มี TikTok ไหมเออ
TikTok หนูทินค่ะ
เออ
TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ